คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ เป็นอีกคาถาที่คนไทยจำนวนมากนิยมสวดภาวนากัน เนื่องจากเชื่อว่าเป็นคาถาของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ที่ช่วยเสริมสิริมงคลด้านการเงิน เรียกทรัพย์ ทำมาค้าขายขึ้น โดยการสวดคาถาเงินล้านปลดทรัพย์ ก็เปรียบเสมือนการเสริมขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพสุจริตนั่นเอง สวดคาถาเงินล้าน เก้า จบ และ หนึ่งร้อยแปด จบ ต่างกันอย่างไร การสวดคาถาเงินล้านปลดหนี้ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องสวดกี่จบ ขึ้นอยู่กับความสะดวกส่วนบุคคล แต่ส่วนใหญ่หลายคนมักสวดด้วยตัวเลขมงคล เช่น คาถาเงินล้าน เก้า จบ หรือ หนึ่งร้อยแปด จบ เป็นต้น โดยการสวดหลายจบก็อาจทำในพิธีใหญ่ๆ หรือวันสำคัญตามความเชื่อส่วนบุคคล นอกจากนี้บางคนจะแบ่งสวดคาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ตามเวลาต่างๆในหนึ่งวัน ยกตัวอย่างเช่น สวดหลังตื่นนอนจำนวนสามจบ สวดก่อนใส่บาตรจำนวนสามจบ และสวดอีกครั้งก่อนนอนอีกสามจบ ก็เท่ากับว่าภายในหนึ่งวันได้สวดคาถาเงินล้าน เก้า จบแล้วนั่นเอง ก่อนอื่นต้องตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิจฉิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิจฉิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิจฉิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ลือลือ